สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้ก็หน้าจืดชืดบ่พี่น้อง ขับรถหลายพี่น้องมีแต่ไป สองลบ ไปเทื่อหนึ่ง <coughs> ฮอดครึ่งทางแหละ ลืมโทรศัพท์ ต้องได้กลับมาเอาพี่น้อง มาแต่ฟ้าว ดีใจตื่นเต้นแฮงบ่ <laughs> มื้อนี้ก็เฮาก็ได้รับข่าวดีพี่น้อง ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้อง สำหรับเฮาเนาะ ยิ่งใหญ่กะก่อนอื่นกะ กราบขอบคุณเอื้อยฮักเนาะพี่น้อง หรือว่าพี่สาว เฮาเอิ้นเอื้อยฮักซะเนาะ เอื้อยฮักก็คือความหมายว่า คนฮักแพงนับถือฮักแพงกันส่ำเอื้อยแท้ๆหั้นแหละเนาะ เพิ่นอยู่อังกฤษพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาให้ เฮ็ดหลังคาบ้าน ซื้อเหล็ก จำนวนเงินอยู่ แปดร้อยห้าสิบปอนด์ เป็นเงินไทยอยู่ สามหมื่น สามหมื่นเท่าไหร่วะ เบิ่งก่อนเด้อ ลืม <coughs> สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ กราบขอบคุณงามๆเนาะ เบิ่งเบิ่งเงินก่อน แปดร้อยห้าสิบปอนด์ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยโว้ย จวดพี่น้อง ป๊าดโธ่ <coughs> ไปเอาสองเถื่อเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออวยชัยให้พรเพิ่นก่อนพี่น้อง ขอหัน อวยพรให้เอื้อยจงมี ความสุขกายสุขกายสบายใจเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย หายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคา ปีใหม่นี่ก็มีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาในครอบครัวเอื้อย ไปทางใต้ก็ให้มีคนช่วยเหลือ ไปทางเหนือก็ให้มีคนช่วยสร้าง อยู่อ้อมข้างก็ขอให้มีคนฮักคนแพงเด้อเอื้อยเด้อ การเงินการงานขอให้ราบรื่นเลี่ยนไหล เฮ็ดหยังก็บ่ให้ข้องบ่ให้คา ไปก็บ่ให้คามาก็บ่ให้ข้อง บ่ให้เอื้อยหม่นเอื้อยหมองเด้อเอื้อยเด้อ ให้เอื้อย สุขกายสุขใจร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆตลอดปีใหม่ขอให้เอื้อยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือว่าหวยลาวหวยไทย ให้ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ พรที่อวยพรไปทุกคำทุกคำอวยพรที่เราเว้าไปก็ขอให้ ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเนาะ ขอให้เป็นคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์เกิดดอกออกผลนั่นแหละขอให้เกิดดอกออกผลให้แก่เอื้อยเพิ่นผู้ที่มี ผู้ที่มีน้ำใจใจบุญน้ำใจใจศรัทธาพี่น้องช่วยเหลือน้องมาตลอดผู้ที่ซัพพอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ซัพพอร์ตเรามาตลอดพี่น้องเอ้ยบ่เคยถิ้มเคยปะ อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เนาะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่น้องแล้วก็หลาน เมตตาครอบครัวเราแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูมาโดยตลอดพี่น้อง ขอให้เพิ่นจงเจริญเจริญน้ำใจอันดีงามงดงามของเอื้อยนี่สิจดจำไว้ตลอดไปเนาะ ถ้าหากว่า โรคภัยไข้เจ็บจางหายเราจั่งพ้อกันเอื้อยเนาะ อืม เราจั่งพบพ้อกัน ตามคำนัดหมายเราไว้หั้นแหละพี่น้อง เบิ่งนับให้ฟังก่อนเด้อ เหลือค่าธรรมเนียมเท่าใดเนาะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสองสิบ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสามสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หมื่นเจ็ดสี่ร้อยเนาะ หก เหลืออยู่ สิบสามสามสิบหกพันหรือว่าสามหมื่นหกพันสอง สามหมื่นหกพันสองสี่ หกร้อย <coughs> เศร้าบาทกับเงินกีบสิบพันนี่ก็สี่สิบก็หกสิบเนาะ อืม สี่สิบบวกตัวนี้ก็ เป็นหกสิบ สอง สี่หกเหลืออยู่สามหมื่น อ่าสองสี่หกพัน หกร้อยหกสิบบาทโอ้เลขเป่าได้เลขหก ฟังเลยค่ะสามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบบาท อืม จังไดกะ กราบขอบคุณเอื้อยเนาะว่าสิเอานางหมุมาเข้ากล้องนำเอื้อย นางหลับจักหน่อยจะลงไปเบิ่งนาง จังไดกะ เออ ดีใจหลาย ขอให้มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเด้อเอื้อยเด้อ โอ้ย จั่งใดกะ บ่มีคำบรรยายเลยเนาะ บ่มี มีแต่ ความฮักความแพงความคิดฮอดคิดถึงเนาะ หาเอื้อย ก็บ่รู้ว่าสิบ่มีหยังสิว่าบ่รู้ว่าสิมีหยังตอบแทนเอื้อยบ่อยู่ในภายภาคหน้าเนาะ บ่รู้ว่าเราสิได้พบพ้อกันบ่เนาะเอื้อยเนาะก็ รอเบิ่งไปหั้นแหละ เพราะว่า พังเบิ่งพะยะพะเยานี่แหละคันอันนั้นก็ คันไปมาได้ก็ไปเยี่ยมไปยามเนาะพี่น้อง เราก็สิได้ คันไปมาได้เราก็สิไปเยี่ยมไปยามเอื้อยเพิ่น เพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่ไทยนี่นะบัดคันเพิ่นได้มา สามหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบบาท ขอให้เอื้อยถูกเลข แล้วก็เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อเอื้อยเด้อ เอื้อยให้น้องส่ำนี้ขอให้เอื้อยได้ เข้ามาหลายกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า ล้านเท่าพู้นเด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวตาทางการงานการเงิน ทุกๆเรื่องในชีวิตของเอื้อยขอบ่ให้มีแนวข้องแนวคา ได้เงินจนล้นมือล้นตีนพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษก็โอ้ย คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆเว้าผิดพี่น้องมันดีใจแรงมัน มันเว้าหยังก็แบบมันมันตื่นเต้นหั้นนะพี่น้อง ขอให้เอื้อยจงเจริญเจริญร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเอ้ย คำอวยพรก็มันก็ออกจากมุกจากใจอีหลีเนาะจนแบบบ่มีคำบรรยายเลยแบบว่า ขอให้โชคหมานร่ำรวย ขอให้ได้ผู้ให้ก็ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะ ขอให้โชคดีโชคหมานร่ำรวยทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเสียงเพลงอะเนาะบัดนี้ พี่น้อง อ่าใบพันตัวนี้มีเลขเจ็ดสามเด้อเจ็ดสาม ใบร้อยบาทตัวนี้มีเลขห้าห้าที่เขาเจ้าเขียนใส่ ตัวนี้เป็นห้าเก้าพี่น้อง ห้าเก้าเนาะมันก็ทางปีน ห้าเก้าพี่น้อง ห้าเก้าแล้วก็ห้าห้า กับ เจ็ดสาม เจ็ดสามเนาะนี่ มีเลขติดมาในเงินเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ จนบ่จักคำบรรยายเลยเอื้อย กา ขอให้เจริญเจริญเนาะ กะ เงินนี่กะน้องก็สิเอามาซื้อเหล็กเนาะคือที่เพิ่นบอกมาซื้อเหล็กจอดหลังคาเพิ่นช่วยหลังคาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาก็จนแบบว่า เสียดายเนาะเดี๋ยว ตาจ่อยมาทำงานก็เลยบ่ได้อันขอบคุณเอื้อยเพิ่นพร้อมหน้าพร้อมตาเบิดครอบเบิดครัวกะ กราบขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวถ้าลูกถ้าครอบครัวลงมาเฮาจั่งสิ ออกมาขอบบุญขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเนาะเอื้อยเนาะ จะได้กะ ขอเอื้อยเบิดเคราะห์เบิดเข็ญเบิดโรคเบิดภัยเบิดความโศกความเศร้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเนาะ ไปบ่ให้คามาบ่ให้ของตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้ มีแต่คนฮักคนหอมมีแต่คนฮักคนแพงเด้อเอื้อยเด้อ การเงินการงาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีใหม่เด้อ กับมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแม่นเฮาสิได้ไปซื้อเหล็กไปสั่งเหล็ก แต่กี้ว่าสิไปมื้อนี้แหละ เงินเงินงวดสองเพิ่นหากะมาฮอดมื้อนี้ก็เลยว่า ถ้า ถ้าพร้อมกันพู้นแหละพี่เพิ่นก็เอ้ยตามใจคุโนะเพิ่นว่าแล้วแต่คุโนะเพิ่นว่าก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่ หลายหมื่นพี่น้องสามหมื่น สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทเหลืออยู่สามหมื่นหกพันหกร้อย หกสิบบาทพี่น้องเอ้ย ป้าตัวเลขเป่าพี่น้อง ไปเบิ่งหนูน้อยกันปะ นี่ นับเป็นแหลบไว้แล้ว เป็นคัดไปแล้วเนาะ มาเบิ่งพี่น้องนางนอน แม่ไปเอาเงินมาเขาเอานอน แพ้เขาก็บ่ห้องหายพี่น้อง สุดนอนก็มานุ่งหดกลางเว้นลูกเอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชู อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เฮาในยามเฮา ขัดสนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆที่ช่วยเฮา เฮ็ดให้ฝันเฮาเป็นจริงเฮ็ดให้อันนี้พี่น้อง ความฝันก็คือคันได้เฮือนเฮือนแล้วก็อยากลงมาอยู่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย บ่ขอร่ำขอรวยดอกขอแต่ เฮือนแล้วมีบ่อนอยู่เป็นของตัวเอง ผัวก็ยังสิลงมาอยู่นำลูกนำเมีย คำผัวลงมาผัด คันผัวลงมาก่อนผัด เพื่อนสั้นบ่แล้วผัดบ่มีแนวหามาบ้านเฮาผัดจำเป็นต้องให้ผัว อดออมเอาก่อนเนาะพี่น้อง คันไปถาเงินเดือนผัวเฮาก็ยังเฮิงหั้นแหละพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นที่สวยมาเนาะให้ได้ไวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ดีใจแฮงหั้นแหละพี่น้อง ดีใจจนแบบ เว้าบ่ออกบอกบ่ถูกพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบ แต่ละเทื่อก็ว่าดีใจแล้วได้พี่น้องหากยังบ่เทื่อสุดนี้ หากยังบ่เทื่อครั้งนี้อีหลีอะลอ ก็คันผิดพลาดไปได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออำลาพระจากพี่น้องพบๆกันคลิปหน้าเขาเอานอนเขาฮอดบ่ปูผ้าแพรให้คันแม่นอนแหละเอานอนแล้วแม่ปูแพรให้